อยู่หลังตู้หลังตู้หลังตู้ อะสบายดี
สวัสดีจ้า
ไปตลาดมาเด้อ
ก่อน
ซื้ออันนี้ เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดมาสู่น้องหอมกิน
มึงบ้า บักมึง
แล้วก็ข้าวหลาม
โทษใส่ประกาศด้วยนะ
ข้าวหลามข้าวกำ
มึงจะไป
ไม่
โอ้โทรศัพท์
นี่ มากินน้ำกัน
โทรมาเลยกูว่า
กินกินลูกกิน
กูจะไปฮะ
เขาใส่อันนั้นเค็มอันเห็ดเค็มนำ
ไปกูเอาเงินแล้วเอาไป
ไปแถวนี้มีเห็ดเค็มห่อเขาห่อใส่เห็ดเค็ม
เขียน
กินอันเดินพักกันจิ้มมัน พักกันเขาหมักหมักกินผักก็กิน เบิ่งแซ่บบ่
อันนี้มันบริเปลืองไม่ได้จ้ะเกมผุดกินมาแล้วนะโกงงานเงินมาเที่ยวพันสิบพันกับ
อืม
สิบพันก็ไปซื้อเกมกับซื้อบัตรเติมเงินมาขูดนะมันแล้วบัตรมันจะส่งร้านเกมมาบัตรเงินบัตรเติมเงินก็อ้าว
ครับ กลับมาเหมือนกัน
สิบพันก็เสียนะไอ้ย้อนอยู่เพื่อนนี่แหละบ่ต้องไปไกลซิโนเขาเห็นตลาดขนาดเนาะคนเรา
ก็ได้หมักแตงไปตลาด หมักแตงนี่ก็แพงเศร้าพันกีบ
การพนันอยู่ในมือถือ แต่พอคนบ่ออกจากห้องมัน
สี่สิบบาท
แต่มันหาเงินมาได้อยู่ในเฮือนแต่ละคนเถื่อไปรุ่น
อืม มะเขือซื้อมะเนียน สิบพันเก้าบาท
มันบริปาดเตี้ยมันบริปาดปาดแพ็คยัง
ได้ต้นหอมหัวเชียงไข่
มันปาดเอาจักไปใส่น้ำมันพวกประมาณมันมันมันใส่น้ำมันจักนี่นะก็กิน
สิบห้าพัน เก้าห้าบาท
อ่าน้ำมันจักไอ้น้ำมันท้องที่เอ้มันเบิกก่อนอีกนะ
ได้กล้วยไข่
กู
ก็มีก็สิบห้าพัน
กูซื้อจักไว้นะกูเบิ่งแล้วแต่กูยังเอา
เก้าห้าบาทซื้อไว้กินกับข้าวหนึ่งเขา
เพราะมันยากเลยนะมันไปป่าไปได้
ของ
ฮ้อน
กู
ยาย
มึงเอาไปป่าแอนแอนอยู่ป่ายังขับ
ๆอันนี้ของ ของหมัก
มึงจักได้สองมือบ่
ของคุณแม่
อันนี้มึงมาเฮือนมึงปาดปานปานเนี่ยสองประมาณสิบนาทีเขาก็ด่าเนี่ยในใจประมาณสองชั่วโมง
เสียงดังเด้อพี่น้องเด้อเสียงดังบ้าบ้าเวียบเดี๋ยวของลูกชายก่อน
มาจ้า
<laughs> ว่ากับหมูหมูเพิ่นมาซื้อไม้
เออโอเค เออติดต่อมืออื่นนะแต่ว่า
สิซอยไม้ให้หมูเพิ่นนั่นไม้วงกบ
มืออื่นมันโอเคแล้วได้แล้วนะ
ซอยไม้ให้จอยดีเจ
แต่ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้บ่ฮัลโหล
เฮ็ดไม้วงกบ
มีว่าแต่ปกติไปเอาเงินหาสิบพันก่อน
เพิ่นสิซอยไม้ให้ก็เลยโซกันเรื่องไม้เรื่องตอก
มีเงินหาสิบพันเดี๋ยวน้อยแล่นไปเนี่ย เออ แบบไร ฮะเอาแบบเกมแน่เนาะเอาไปแบบเกมมาเต็มเลยนะ กูจะเอาเกมไปมึงก็ได้สามพันกับสามสิบพันแล้วมาให้กูเทียนหันแล่นรถไปเอา บอลาดอ่ะ เอาตรงเก่า
แซ่บบ่หอม
มึงได้ยินอยู่บ่ปิ๊กฮะ
แซ่บได้
บอกกูชื่อมาแล้วนะใบชาวพันนี่เงินที่สามสิบมึงเอาให้มันเถอะเทียน
น้ำจิ้มก็แซ่บ
เพราะว่าเพราะว่ากูใช้มันเลยเสียมันเยอะเลย เออเอาโอเคมึงอยู่หน้าหรอวะ เออ เอาไปนี่นะ ไป เออเจ้าลงอ่ะ
อันนี้เกี๊ยวใส่อันฮอนดอก
แล้ว อ่านแล้วก็ให้ไปอันหนึ่งกัน
เกี๊ยวใส่ฮอนดอกอันนี้ค่ะ
นะ
อันนี้เกี๊ยวใส่เห็ดเข็ม
มีท่าเด้อให้มีท่าเด้อเอารถมาไปกูไปหาอันหนึ่งมันอันหนึ่งกูได้แต่สอง เออ อืม
เออรถไฟขนาดนี้ไม่ขนาด
ต้องเอาไปโทษว่าแล้ว เอา ไป รถมันนั่น รถมันลง ที่ลงลง เอ้าโอ้โหไปมันที่ลงลงเนาะบ้าแห้งเลย ที่ลงลงไงเนาะ มันก็นั่งขามันนี่ให้มันกินการรถฟัง
เงินน่ะเคยอันมักเน็บใส่แต่หัวส่ง
เขาไปที่กินน้ำกันเฉย นะ
เน็บเงินที่หัวส่งอยู่มันก็เฮียเน็บเงินที่หัวส่ง
อะบ่ได้กูแก้แล้วป่ะอยู่ที่ลุงเนี่ยคือกูไปกันเลยป่ะกูไปนะกะ
เงินน่ะมักเน็บใส่แต่หัวส่งแต่มันเฮีย แล้วก็ถามเงินเฮาเฮียเงินเฮาเฮียอะไรแบบนี้
คือมึงกูไปเอง ขอกินคือเก่ากูใช้มันดีกูอ่ะแม่กะบะกูจิโง่เห็นยัง อืม
โอ้ย
แล้วแต่ว่าไปนะมึงไม่กระดังเผากินอยู่เลย ลำคาญ กูก็บอกไปเลยกูดูเฉยกับของมันเลย มากูมันมาคือเก่ามาแต่ใช้มาถามหาคือเก่า กูก็ไปคอยไม่ได้หาเงินเงินกู กูก็เลยคือพ่อแล้วกูเลยกูโทรดีกว่าโทรบอกก่อน สบายโทรบอกให้มันไป ไปไปได้ มันให้เบอร์นั่นมากอกกูฮีนะบ้า มันหามันเอาให้สิดอกมันน้ำมันดอก กูหาแล้วให้มันไปเอาให้มอนบ่ฮู้จักก่อน
กินเด้อกินหมดเด้อหอมเด้อ มื้อไปโรงเรียนแม่นบ่
เออ
วันจันทร์มื้อวันจันทร์ไปโรงเรียนไปเฒ่าจะออกไปเกี่ยวข้าว
ก็คนเดียว
ล่าขนาดไปใช่หรือมา
ข้าวหลามใส่เผือก เพิ่นให้ข่อยหลายหลายนางอันนี้ สาวพันให้บักหลายๆนี่
ถ้าได้ขนมเผือกกินด้วยฮะ กินได้
ผู้อื่นนั่นซื้อนั่นบ่ได้ได้เด้อันนี้หมู่คู่เดียวกันขายข้าวหลามน่ะ เพิ่นเลยให้หลาย แม่หมอนบ่อึดหมู่อึดคู่ในตลาดน่ะมีแต่หมู่
หมูกินบ่ กินบ่ กินบ่ หมูกินบ่
ซื้อหยังก็ได้ได้ถูกว่าซั่นซะอืม มีแต่หมู่แต่เพื่อนอืม
ดูบอกกันแล้ว บอกมึงบ่ได้ยิน
คืออย่างแหละเอาเงินมาไหม
มึงบ่ได้ยินกูบอกมึงขี่รถบอก
สาธุบุญคุณ
กูนะ เงินบ้านบ้านก็หายกูหายมึง
ไปใส่ก็มีแต่คนหัก
ชื่อยังแหละ
หมู่คู่ร้ายตลาด
เออมันหมู่
เอามาเลยแม่
ไปกับมันนั่น
พักก็ เขาขายมันหาพันเนาะสองมัดสิบ
เราไม่นั่งด่านี่กูไหนมึงเลย
แต่แม่มันไปซื้อเนี่ยให้สามมัดสิบพันกีบแบบนั้นซะ
ไม่งั้นมันที่ละมา มันกูให้มันมันมันแค่นั้นมันกินมันเห็นแบบนี้มันต้องให้
ได้ถือ ซื้อยังก็ได้ถือ บุญคำบุญสู้แม่หมอนเลยสาธุบุญ
มันสิผ่าตู้นะ
หมู่คู่หักแพง
มันมีอยู่ค่ะ
มึงก็ตั้งมันกับเมื่อล้นแหละ
ชื่อจำเอ็น จำเอ็นอยู่ใส่วัดเขาขาย
แล้วมันก็ยืดไปแบบนี้แหละ
กินเด้อเนี่ยขอรามนี่แหละกินเด้อ
มันเคยให้กูเนาะมันกูมีแบบนี้ไปซื้อมาที่บ่ให้มันเป็น มันขี่รถมันเอาให้ คือนั่นเลยรถมันยังง่ายๆมันติดง่ายใช้รถแม่
เอาไปที่ อันทางสถานขายจากเอ็นไม่เท่าไหร่ก็แม่
ฮะ
จากเอ็นหาสถานไม่เท่าไหร่
เจ้าบ่ต้องไปซื้อห้านจำเอ็นห้านพุ่น ห้านคอยน้องซิมห้านตนาหงงานน่ะซื้อไม่ใหญ่อีกไม่สองพันกีบ
เอาว่าเรื่องรสชาติเอาเรื่องไม่น้อยไม่ใหญ่
รสชาติมันก็แซ่บ
ไม่ใหญ่
แล้วมันก็ทำบางอะไรก็เบ้าหน้าอีก
เออ
ลุกแล้วนี่
เฮ็ดแก้วบ่ได้แซ่บเลยห้านสาวถัดนะ
โอ้ยถามในเรื่องตอบในเรื่องถามไม่
เราจะถามไม่ได้แต่จะถามว่า
ไม่ก็ได้เราขายมัน
สองไม้ห้าพันไม้สามพัน
บ่แซ่บบ่ต้องซื้อได้นะเนาะ
ไม้สามพัน
ที่เบิ้ง กาซีมึงที่บ่ได้ก็ให้เขาต้องการกาซี
โอ้มาใช่ใช่ โอ้
มาจะใจ
ตายกระเป๋า
จัก
อยู่กระเป๋า
เอาก่อนไปก็ได้
อ้าวแล้วมาแต่ไส
กระเป๋า มาจะใช้ได้หมักผ้าได้กระเป๋า
เดียวอากาศ
มื้อมื้อวานนี่ก็
เสื้อผ้ามาเลยเหรอ
มื้อวานนี่บ่ได้มาเรือนมื้อวานมื้อคืนก็บ่ได้มาเรือน
เมื่อคืนนี่ได้
อืมจักไปไสก็บ่รู้
มาที่เรือสัก
โอ้ไปนอนใช่ได้หมักผ้ามา
ไป
รถกูมีน้ำมัน
ฮะ
เขามาแต่ไสอีแม่ก็บ่รู้ว่าเลาไปไส
น้ำมันมีอยู่แต่ว่า
ฮะ
มันเพื่อทำมัน
เออมา
โอ้
กาน้อยบ่
ถ้าเราบ่ยาจะจะเปลี่ยนได้อะ
จัก พามานอนอยู่นำบ่าวน้อยไปซื้อเครื่องไปนำนี่นะ
น้ำมันบ่มีกระยา
น้ำมันบ่มี
จักแล้ว
น้ำมันบ่มีวะแล้วแล้วจะบ่ไปกระยา
มาที่ตัวนั้นแล้ว
มึงมีสิพันจะใส่อ่ะ
ขี่รถเนี่ยได้ขี่รถจนบ่มีน้ำมันในรถ
เนี่ยมันมีสิพันมันใส่อยู่ มันผ่ายา
ขี่รถก็ใส่แล้ววะน้ำมัน
ไปซะไป
บักงาน
เขาขายอยู่ในบ้านนี่จ้ะ
เอา กูไปซื้อเชิญมึงสิได้กินน่ะเชิญมึงสิได้กิน
เขาบอก ให้กูเฮ็ดจะได้ซะ
ไอ้น้อยมึงสิซื้ออยู่ใส่
โง่สุดบักนี่
ไอ้น้อยมึงสิซื้ออยู่ใส่ไอ้น้อย ไอ้น้อยมึงสิซื้ออยู่ใส่
ตอนมึงรู้ว่า
จักกูเบิ่งก่อนครับกูเป็นอาชีพกูบ่ซื้อ
บ่ต้องซื้อถ้าบ่แซ่บบ่ต้องซื้อเนาะ
เอาส่งมันก่อนเงินให้
เออ
เออมามา
ไปซื้อมาก่อน
เอากูซื้อเองมามา
ห้านนั่นเช้านางนี่
ไปใส่
ใหญ่ก็ใหญ่ไม่สองพันน่ะเราขายน่ะแก้วแล้วก็เฮ็ดแซ่บตนาอิซูซุน่ะ
มาเงิน
ขี่รถเจ็ตไป
ใหญ่บ่ได้ว่าดอกเขาแต่ว่ามันแซ่บ
ใกล้
ไปที่มันนักรถ
ห้านสถัดบ่ต้องซื้อข่อยกินเถื่อเดียวข่อยหลาบเลย
มันเป็นอะไร
ข่อยบอกเท่านั้น
ทางไฟ
มันบ่แซ่บแก้วบ่เป็นตะกินเลย
แจ่วหันบอกบ่แซ่บ
แก้วก็บ่แซ่บเอือบก็บ่แซ่บ ข่อยซื้อเถื่อเดียวเท่านั้นจบ
เออให้มวยเนี่ย ให้มวย คิดพันจะใส่ไปก็ได้มัน
มวยจะเข้ามันไม่เพิ่นเลย
สิบพัน
มวยเด็กผู้มวยบ่
ใครก็มีมันก็ต้องใส่สมมติว่ามีก็ใส่มัน
ใช่
มันตั้งใจใส่เด็กจักมันมันใส่เพื่อไว้จะไปทางอื่นก็มี แม่ที่มันใครเพื่อมันมีอยู่สบาย
ใช่ก้อนบ่ได้บ่ได้นะ
มีหรือบ่มีมันก็มีเพื่อไว้เฮ็ดเรียกมัน เออต้องใส่มีก็ต้องใส่เขามึงแนะนำบอกนะก็แนวมันเนาะ มันก็มีเรียกไปทางอื่นมือหนาอีกอ่ะใส่เพื่อไว้เพื่อเอามีเงินนะ
บ่
อืมเออก็ครับตัวเก่าฮะ
มันแตกมันขาดแล้วบ่ได้ชื่อเชื่อมตัวทับตัวเก้านี่แล้ว
ยังเก่า มันตายอ่ะ
เฮ้ยขายยัง
สาวขายตูน
มันตายบ่
บ่อัน
ตัวน้อยๆห้าสิบพันแพง
เชื่ออาจารย์มันมันขาดแล้วมันบ่ได้ชื่อ
อีหยังแม่
ตูน
ให้
ยังขาด
เอามาขายมื้อนั้นนะ
ยังขาด
อืมไปซื้อข่อยสิบ่ซื้อข่อย
ก็เชื่ออย่างมันนะ
เออบอกเกี่ยว
มื้อนั้น
มันบ่สม
ละ
แม่มนมื้อนั้น
มันบ่สม
มื้อนั้นแม่มนซื้อได้มื้อนั้น
ของกูเนี่ยอยู่ห้างกู
เออมีแต่
แล้วมาขาย
จะคุยกับโทรศัพท์กูหา
แม่มนเจ้าละซื้อข่อยสิบ่ซื้อ
ห้าขาย
ซื้อให้พ่อเพชร
มันตกแตก
ก็แตกก็แตก
บ่ได้แซ่บขนาดนั้นตูน
เปลี่ยนหน้าจอ ยังบ่ได้เอา
เขาจะขุดเอาเนาะ
เป็นจอ
ตัวน้อยๆหนึ่งห้าสิบพันสำนั่นน่ะ
เยี่ยนน่ะ
เปลี่ยนแล้วก็ไปปาไอ้ห่านอื่นแล้วไง
สามสิบพันใครอยู่
สองพันบ่ได้
ห้าสิบพันเขาบ่ซื้อ
แล้วก็แต่สองพันบาทยังบ่ได้
พันหนึ่ง
พันหนึ่งก็ได้หรือบ่
บ่ได้กูต้องเอาเงินให้เลย
ได้หรือบ่
อ้าวคลิปนี้ก็ลาเด้อ
แต่จอแต่กลับนอกนี่ถือแต่ข้างในมัน
ไปตลาดซื้อน้ำกินมาสู่นางหอม
ไหม หน้านี่
บ๊าย
กิน
รถหน้านี่รถนะ
บาย
ข้างนอกมันมันแต่ข้างนอกบ่เห็น